เดี๋ยวผู้ใหญ่แค่กันงูที่บ้านนอน ไปดูหน้ามีมันตาสวยวะเอ้ยหนู
สวัสดีครับ
ตอนนี้ยังไม่สวย
ไอ้ที่ดูหน้าเลยดิ
ชาวโซเชียลแคมครับผม
พอได้
เมื่อกี้สวย
ผม
อ้าวเอ้ยเอาบังคับพี่มาใหม่แล้วสีแดง
ขอพูดอะไรหน่อยวันนี้
นี่มาใช่ไหม
อยากพูดถึงพี่เลหน้ากากหีเฮียอะไรนะ ไอสัตว์มึง
มาไหน
พูดคุยมึงมาปั่นให้เขาไอ้นี่ไอ้เฮีย
มาเลย
สร้างไอ้นี่ให้สังคมมึงมาว่ามึงทำบุญคุยอะไรของมึงไอ้เฮียเด็กสงเคราะห์คุยอะไร มึงยังไม่พ้นอาญาคุยอะไรสัตว์กับกูนี่มึงอ่ะมึงมาเหน็บคุยอะไรพวกพี่กูไอ้สัตว์
หน้ากากหนีอ่ะ
ไฟกับกูได้ไหมมึงอ่ะ ติดเลยกับกูนี่
ไปดิดูดิ
เข้าใจป่ะ กูไม่เสลดเหมือนมึงไอ้สัตว์
ซึ่งมอง
มึงไอ้เฮียเก่งในกรุงเทพไอ้สัตว์มึงออกตจวหน่อยมึงอ่ะไอ้สัตว์ แถวยุทธยงยุทธยาก็ได้มึงอ่ะกับกูเนี่ย กูไม่ได้เข้าโลโก้ไหนหรอก ไอ้เฮีย
มึงบอกกับโก้มึงดิ
มึงโลโก้มึงว่ามาดิมึงอะ โลโก้หน้าหนังหีไอ้นายไอ้เย็ดเป็ดไอ้สัตว์ เถยคุย ปากให้ผลหลอดนมเปรี้ยวเลยหน้าหนังหีมึงยังซักผ้าเลยไอ้สัตว์อยู่ในคุกอะ มาพูดดูดีไอ้สัตว์
ไอสิ่งที่ใครแทงแตก
แหมไอ้เฮียพูด ไม่มีมึงไอ้เฮียเขาไม่มีมวยคู่นี้หรอก
ตอนที่ฉันจะ
คนที่เขาจะบริจาคนะเขาจะบริจาคด้วยใจมึงไม่ต้องมาพูดว่า อะไรมึงเป็นคนสร้างกระแสที่ยากไร้คุยอะไรของมึงไอ้สัตว์
โปรโมทตัวเอง
แหมไอ้เฮียมึงอยากดังเหรอ ไอ้สัตว์นอนวัดมึงไอ้เย็ดเป็ด คุย ไอ้สัตว์ได้จับเย็ดให้เสียทรงเลยมึงไอ้เฮีย ช่วยหน่อยนะมึงนะ ไอ้เฮียเบอร์นี่มา จากกูนี่มึงมาเลยนี่ไม่ต้องหรอก ไอ้เฮียไม่พูดคุยมึงเหน็บใครพี่กูไอ้สัตว์กับกูนี่
หมอ
กูไม่ใช่เพื่อนมึงหรอกแต่กูไปเปิดเจอคุยอะไรมึงว่าใคร มึงออกนามมาด้วยไอ้สัตว์มึงจะว่าเหมารวมไอ้เฮีย
มีไอ้ที่อ่านด้วย
มึงจะอะไรว่ามึงไอ้เฮีย
เฮ้ยจริงเนี่ย
พิษโลกมึงกล้าไปเปล่าไอ้เฮียมาลพบุรีก็ได้มึงอะสระบุรีก็ได้เจอกูหน่อย กูไม่ได้ท่อดังไม่ใช่ใครนะจะมายกมือไหว้ออกสื่อนะกูไม่มีหรอก ไอ้สัตว์ กูไม่ให้พวกกะโหลกกะลามายกมือไหว้ไอ้เฮีย ติดเลยกับกูนี่มึงโต้มาหน่อยนะมึงโต้มาเลยเนี่ยเอาเบอร์กูนี่เดี๋ยวกูจะบอกให้มึงโต้แล้วนัดมาเลย มึงแชทเข้ามาในเฟซกูก็ได้ กูชื่อ ท๊อป สิทธิ์ตาไฟไอสัตว์มึงแชทมาหากูหน่อย นัดกูมา อะไรว่ามึงอย่ามาคุยอะไรมาโพสต์คุยอะไร กับผัวกับเมียมึงอะแชทกันไปกันมาเนี่ยโพสใส่คนอื่นเขาเนี่ยไอสัตว์
เป็นพวกนี้เสียตรง
สร้างกระแสอ่ะ ไอสัตว์เอ้ย
ไม่
มึงไม่มีคุยอะไรมึงไอ้เฮียดิเฮาทุยเฮีย
รู้
ติดคุกมึงสักมันต้องคุยเลยหน้ามึงอะสักมันต้องคุยติดอยู่แถวนั้นนะมึงอะไอ้เหี้ยกล้าออกต่างจังหวัดเปล่า ไอ้เหี้ยของพงของไผ่เคยเหยียบเปล่ามึงอะไอ้เหี้ยของเปรมเขาบินเคยไปป่ะไอ้คุย
แหมเข้าห้องไพ่อะไรมันแดง
เด็กเมื่อวานซืนไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวเสียนะ
มึงไปถามดูไอ้เหี้ยพวกเด็กกรุงเทพอะใครเคยเจอกูมั่งมึงลองไปถามดู รู้จักวัยหนุ่มบ้าไอ้สัตว์ชุด18อรหันต์นะมึงรู้จักบ้างไอ้เหี้ยไปเช็คดูเด้
หายนอน
ไอ้เหี้ยมึงจะสักเท่าไหร่วะ
ดีให้เด่น
เออเออพูดอะไรดูเรื่อง
หนูจะนอนแล้ว
คำพูดคำจาไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ใช่แล้ว
เออ
อะไรนะ
กูไม่ค่อยด่าใครหรอก
ได้
<laughs> ได้
ไม่เป็นไร
พี่จะดูที่จะได้จริงเปล่า
แต่ถ้ากูด่านะกูจะบอกให้เจ็บ
มาเลย
มึงไปนอนคิดเลย ไอ้เหี้ยมาปั่นไอ้เหี้ยเอ้ยเขาอยู่ของเขาดีๆที่เขาต้องพูดเพราะว่าพวกมึงมันสร้างปัญหาไอ้เหี้ย คนที่เขาออกมาพูดเนี่ยเพราะเขาชอบความยุติธรรม
The Bluetooth device is ready to pair.
กรรมการฮุกควยแดกลูกปืนไอ้สัตว์กูฝากบอกด้วย กูไม่เข้าข้างไงหรอกกูนักมวยเก่าไอ้สัตว์กูเคยต่อยมวยมากูรู้ มวยสมควรยกฝั่งไหนอ่ะ คุยเวทีทรงเกียรติไอ้เหี้ยกรรมการคุย
แพ้มึงจะตุก
ไอ้สัตว์ถ้าแพ้กราบตีนะมึงกับกูเนี่ยแม่ไฟกันเนี่ยมะ หมัดดิบเนี่ยไม่ต้องขึ้นเวทีแล้วมาแพ้กราบตีนะว่ะ ไอ้เหี้ย เห่า เลย <coughs>
เอาพี่ตีนี่ยาวเหมือนกันอยู่
นะ ฝากบอกหน่อยนะ
มีวิธีทำไงว่า
อยู่แบบสังคมเขาอยู่นะอยู่ดีๆอ่ะต่างคนต่างอยู่เข้าใจป่ะ
พี่ ทีไรพี่ไม่เคย <laughs> พูดแล้วพี่ก็ไป
ใช่ไหม อย่าไป ไอ้นี่เขา
ไม่หยิบก็ไม่ได้มันก็ต้องหยิบ
เข้าใจป่ะ
มันไม่หยิบมันได้ไง
เฮ้ยยาวเกินไม่มีคนชมนะ
พี่กูบอกให้
ผมเล่นข้อเล่นมือใช้ของพี่เนี่ยผมเล่นเครื่องผมหรอกผมเจ๋งโทรศัพท์ผมอยู่นั่น
ไม่พอใจอะไรมึงมาไอสัตว์
ถ้าเมื่อคืนยอดไปเฮ้ย
สระบุรีเนี่ยมาเลยเนี่ย
จะได้หรือเปล่า
ขอละครึ่งทางกูอยู่สุพรรณตอนเนี้ย
อ๋อกดเล็กผิด
กูอยู่สุพรรณ
เออสวัสดีครับ
กูไม่อยู่แก๊งไหนหรอก
ฮะ
แต่ได้มา
ไปที่ไหนอะ
กูไม่มีโลโก้หรอก ใจป่ะ อย่าดังได้ท่อล้อไม่วิ่งคุยอะไรของมึงอ่ะ ไอสัตว์
ให้แฟนส่งต่อนี่
ไม่คุยอะไรกัน
ให้
ปลายปืนนะ
นี่ดูดิ
ท่อปลายปืนเหรอไอสัตว์กูตีให้ปืนรีบเลยท่อมึงอะดังนักเหรอ ไอสัตว์กูเอาท่อเดิมตีให้
นี่แกต่อส่งให้พ่ออีเลเมื่อกี้นี่
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงสักเท่าไหร่วะมึงอ่ะ
ไม่
ใช่ยัง
คุย
แล้ว
เจออะ
ต้องบอกว่าท้องดังแล้วใช่ไหมถึงเปลี่ยนเลย
ท่อมึงดังมากเลยไอสัตว์
เดี๋ยวมึงเจอท่อสะเก็ดไฟไอ้สัส
เดี๋ยวซับของกูเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอไอสัตว์
มึงเจอท่อ
ท่อกูรั่วอยู่
แล้ว ไอ้อย่างเงี้ยมันลงแค่นี้ลง YouTube ด้วยไง
บอกมันเลยท่อเรารั่วอยู่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอท่อสะเก็ดไฟ
กูจะบอกให้คนเขาเกลียดขี้หน้ามึงเยอะแยะเขาไม่แสดงตัวไอ้เย็ดเป็ดไอ้เด็กเมื่อวานเซิน
เฮ้ยเสียงใครวะอ๋อ
พี่เด่นพี่เด่น
เหี้ย ว่าใครไม่ว่าไอ้สัตว์ว่าพี่กูไอ้สัตว์ พี่กูไปในไปพูดหัวพ่อมึงไงไอ้สัตว์
หน้าไปแล้ว
นี่เรียกไม่ได้เหรอ
ไอ้ควยเอ้ย
หนูชมหนูชม
มึงติดใจมึงคาใจมึงแชทมาเลยนะเฟซกูนะเบอร์โทรกูมีให้นะไอเลนะ
เอ้ยมันดีเลยนี่ ดีเลยนานเลย
นี่กูไม่พลาดพิงคนอื่นเลยมึงกับกูเลยเนี่ยกูเปิดแผลเลยเนี่ย กูคาใจมึงไงวะกูไม่รู้หรอกมึงจะโลโก้คุยใครจะเรียกมึงพี่อ่ะแต่มึงไม่ใช่พ่อกูไอสัตว์
เลย
เข้าใจไหม
กูจะเอามึงคนเดียวกู
น้ำแบบนี้
สวัสดีครับนางฟ้า
ไม่เอา
ปากมันดีนางฟ้าคนสวย
หนูตีมาจากไหนครับ
จะลองหน่อยมันแรงจริงหรือเปล่า มันพูดจังมันพูดมันโพสต์คุยอะไรพี่
พี่
มันเห่าพี่ไม่ชอบคนแบบท่อดังไงอะ
พอจะนั่งมันเลย หล่อวะ
เป็นหมาบ้านพี่พี่ก็
เลยไงต้องดูใน YouTube ดิ
ให้พวกเด็กสกลไปแดกหมดแล้ว
ที่เราดู
ไม่สมควรเลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกอะ
รถไอ้เลตัวแซ่บอะ
แหมไอ้เฮียมาพูดถ้าไม่มีมันเด็กประชาสงเคราะห์
เข้าที่เฟซตัวเกี่ยวไวโป้
ไอ้เฮียเด็กจะไม่มีไอ้เฮียมึงพูดให้ตัวมึงดูดีให้เข้าตัวมึงหมดไอ้เฮีย
เลตัวแซ่บ จากมันพลาดเลย
ได้อย่าไปว่าเขา
เอ้ย คนเขาจะทำบุญนะเขาทำด้วยใจเฮียเขาไม่ต้องการมึงเลยไอ้
บอกแล้ว
อย่าไปว่าเขา
เฮีย มึงว่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดจากมึงไงเฮียเขาเกลียดขี้หน้ามึงไงสัตว์เพราะปากมึงไงเขาเลยเสียกันไม่ได้มึงเข้าใจป่ะเพราะปากมึงมันพูดไงไอ้ยัดเป็ด ฝั่งนู้นก็ไม่ยอมฝั่งนี้ก็เสียไม่ได้ศักดิ์ศรีมึงเข้าใจป่ะ ถ้าไม่มีพูดนะถ้าไม่พูดนั้นเรื่องไม่เกิดขึ้นหรอก ไอ้เฮีย กูฝากหน่อยนะ
เขียนไงวะ
แชร์ให้ผมด้วยนะใครเป็นเพื่อนมานะ แชร์ให้หน่อย
ขอมารับรู้หน่อย
เดี๋ยวแท็กให้เลย
ขอให้รับรู้หน่อยครับ
เข้าป่า
ไอ้พวกปากไอ้ดีเนี่ยไม่เอาควยตบปากมันไอ้สัตว์ ตบด้วยปืนนะมันเสียดายเดี๋ยวติดคุกเอาควยเนี่ยไม่ติดคุกแน่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าเป็นดีขึ้น
แบตกูต่ำเอก ไอ้บิ๊กที่ชาร์จให้กูหน่อยนะเสียบตัว เดี๋ยวกูต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมด
อะไร
ปลั๊กไม่ว่าง
นี่
นี่ไง
เนี่ยเอาเมียกูอ่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้ ตรงนั้นก็ไม่มีพี่ก็
ฮัลโหล มึงฟังอยู่ป่ะมึงฟังอยู่ป่ะ
เสียบนู้นปักนู้นไงปักไฟไงปักลำโพง
ฮะ
ชอบปลั๊กไฟว่างพี่
ที่เสียบไม่มี
กูไม่ได้ไปเสือกหรอกกูไม่ชอบเข้าใจป่ะ กูไม่ได้ไปอยากยุ่งไม่ได้อยากดังอะไรพวกมึงหรอก
ไอ้ท่ามันเสียบ
ถ้าใครมาพาดพิงถึงคนพวกกูพี่กูน้องกูนะกูไม่ยอมหรอกมึงจะหน้าอินหน้าพรหมมึงจะเทวดามึงจะพระอินทร์พระพรหมพระยมพระยักษ์คุยอะไรนะ
นกจากพยอมนะ
ตัวแซ่บตัวเซิร์ฟแซ่บอะไร
แสบคุยแล้วโลโก้มึงกูไม่เคยได้ยินอะไรเฮียลายได้มาเมื่อวานซืนไอสัตว์กูสักลายมึงยังนอนดูปลาตะเพียนอยู่เลยยัดเป็ดแหมเฮียเอ้ย
ปลาตะเพียนนะ
คำพูดคำจามึง ไอ้เฮียไปพูดกับเด็กน้อยไอ้เฮียเด็กเพิ่งโตจะเรียกมึงพี่ใหญ่ไอ้สัตว์
อยากไปมันก็
แหมไอ้เฮียมึงสักเท่าไหร่วะมึง ฮะ สักเท่าไหร่วะ ของเปรมแม่งไปเช็คนะ ของเปรมนี่47กูนี่เฮีย
เส้นนี้
รู้จักว่าพวกอสูรนะเจ้าอสูรมึงรู้จักว่ากูในองครักษ์พิทักษ์เจ้าอสูรไอ้สัตว์ไปเช็คดูดิ ไปเช็คประวัติกูดูไอ้เฮีย กูเลิกดื้อ10 กว่าปีแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เขาบินยังไม่เป็นคุกเลยเหี้ยมึงแหมไอ้เด็กเมื่อวานเซินคำพูดคำจาไอ้เหี้ยแดกข้าวคำใหญ่เลยพูดคำโตไอ้เย็ดเป็ด
ชอบคนนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ใช่คนนี้เหรอ เออเออโพสต์
เจอกูหน่อยมึงอ่ะมึงเจอกูหน่อยมึงช่วยหน่อย
เออโพสต์หน่อย
ช่วยหน่อยเหี้ย ให้เกียรติเขาหน่อยเหี้ยเขารุ่นไหนสัตว์มึงมาแหมไอ้เหี้ย รู้จักเด็กรู้จักคนโตหน่อยสัมมาคารวะมีบ้างมึงอ่ะ
อยู่หน้าจอโคตรหล่อเลย
เอาไปต้มแดกว่าเหี้ย หนังสือมารยาทนะเอาป่ะ ดูซื้อให้ ดูสักลายแป๊บเดียวนั่นแหละเงินก็200-300ซื้อให้ได้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงนี่ต้องไปเรียนประถมใหม่หรืออนุบาลนะมั้งมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยอบรมวิชาใหม่มั้ง
10 นาทีแล้วยาวไปเดี๋ยวจะมีคนชม
เอานะแค่นี้ละ กูไม่พูดมากละคาใจติดมา 0924434857 โอเคป่ะ ไอ้คุยตัวแสบคุยน่ะเจอกูหน่อยเด้ กูนี่สิตาไฟไอ้เหี้ย ไปก่อน
บุยบุย
ทักมารักนะจุ๊บจุ๊บ